ขั้นตอนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ข้าวที่ชาวนาปลูกกันทุกวันนี้ หากจะให้ผลผลิตดีทั้งปริมาณและคุณภาพ จะต้องปลูกจากเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี เพราะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ผลิตจากกระบวนการเพาะมีการควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอน เมล็ดพันธุ์ดีเริ่มต้นจากการที่นักวิจัยได้ปรับปรุงพันธุ์ คัดเลือกและนำพันธุ์ไปทดสอบ จนได้ออกมาเป็นพันธุ์ดี ซึ่งต้องใช้เวลานานหลายปี จากนั้นก็เพิ่มจำนวนเมล็ดพันธุ์ดี เพื่อนำไปขยายพันธุ์ต่อ ในกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์นั้นจำเป็นต้องมีเทคโนโลยีในการผลิต และการบริหารจัดการที่แต่ละขั้นตอนต้องใช้หลักวิชาการ มีกฎเกณฑ์ มีการกำหนดมาตรฐาน มีการควบคุมเฉพาะ การตรวจสอบคุณภาพทั้งในแปลงและห้องปฏิบัติการ ดังนี้ ขั้นตอนแรกต้องเลือกพื้นที่ปลูก และคัดเลือกเกษตรกรที่มีความตั้งใจ และยินดีปฏิบัติตามวิธีการในกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ ซึ่งจะมีการให้ความรู้และติดตามดูแลจากเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง ขั้นตอนที่ 2 เมล็ดพันธุ์ที่ใช้จัดทำแปลงพันธุ์ ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์หลัก หรือชั้นพันธุ์ขยายของกรมการข้าว เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะมีการตรวจสอบคุณภาพก่อนปลูก ขั้นตอนการเก็บเกี่ยว จะต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดการปะปนพันธุ์ เพื่อดำเนินการต่อไปเป็นเมล็ดพันธุ์ดี ในส่วนขั้นตอนการปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ โดยการทำความสะอาด คัดขนาด คลุกสารเคมี และชั่งน้ำหนักบรรจุถุง ซึ่งขั้นตอนนี้ดำเนินการในโรงงานปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว โดยใช้เครื่องจักรที่ทันสมัย มีการสุ่มตัวอย่างไปตรวจสอบคุณภาพ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเมล็ดพันธุ์มีคุณภาพได้มาตรฐาน สำหรับขั้นตอนการเก็บรักษารอจำหน่ายนั้น จะมีการควบคุมดูแล รมยา ป้องกันกำจัดแมลงในโรงเก็บ และมีการสุ่มตัวอย่างเมล็ดพันธุ์ไปตรวจสอบคุณภาพเป็นประจำทุกเดือน ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวที่ผลิตภายใต้กระบวนการที่มีการควบคุมถูกต้องตามหลักวิชาการ จะมีคุณภาพได้มาตรฐาน และมีการตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอนจนถึงมือเกษตรกรผู้ใช้เมล็ดพันธุ์อย่างแท้จริง สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวดีๆ มีคุณภาพ สอบถามได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุรินทร์ Facebook ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุรินทร์ เบอร์โทรศัพท์ 044-551-092 อย่าลืมโทรมานะคะ